ครั้งที่ 222
ข้อความต่อไปในทีฆนิกายมหาวรรคมหาสติปัฏฐาน ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า สติปัฏฐานสี่ประการสี่ประการเป็นไฉนดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ถ้าสติระลึกรู้สภาพปรมัตถธรรมที่ปรากฏที่กาย เป็นปัญญาที่เป็นสัมปชัญญะที่เกิดพร้อมกับสติและความเพียรที่จะทำให้กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ข้อความต่อไปมีว่า พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่ง สุขหรือทุกข์ หรืออุเบกขาอทุกขมสุข ทางกายหรือทางใจ ถ้าสติระลึกได้เป็นปกติธรรมดาชื่อว่าพร้อมสัมปชัญญะคือการรู้สึกตัวและสัมปชัญญะคือปัญญา ก็เกิดพร้อมสติที่จะรู้ชัดในลักษณะปรมัตถธรรมคือความรู้สึก ขณะนั้นว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่การไปทำอย่างสมถภาวนาแต่เป็นการที่สมบูรณ์พร้อมด้วยสัมปชัญญะการรู้สึกตัวในขณะนี้และปัญญาก็รู้ในสภาพธรรมะ แม้ความรู้สึกอย่างหนึ่งอย่างใดในขณะนี้ก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจความหมายของสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัว ตามปกติ เป็นปกติพร้อมปัญญาที่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ว่าจะเป็นกายหรือเวทนาก็ตามขณะนั้นเป็นการเจริญสติปัฏฐาน ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ขณะนี้มีจิตมีสภาพรู้ มีสัมปชัญญะรู้สึก ระลึกรู้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ จิตในขณะนี้จะเป็นอะไรก็ตาม มีเหตุปัจจัยให้เกิดจิตประเภทนั้นๆโดยที่ว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถที่จะไปบงการจัดการให้เป็นอย่างอื่นได้ เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะทั้งหลาย เมื่อพร้อมด้วยปัจจัยแล้วที่ใครจะไปยับยั้งว่าอยากเกิดขึ้นนั้น ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลย ขณะนี้จิตจะเป็นโลภะมูลจิต ขณะนี้จิตจะเป็นโทสะมูลจิต ขณะนี้จิตกำลังเห็นกำลังได้ยินเป็นสภาพธรรมะที่เกิดแล้วเพราะความสมบูรณ์พร้อมของปัจจัย เพราะฉะนั้น การรู้สึกตัว ตามปกติ แล้วก็สติระลึกรู้ในลักษณะของปรมัตถธรรม ปัญญารู้ว่าลักษณะนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน จึงชื่อว่าพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า พิจารณาเห็นธรรมะในธรรมะอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้หนึ่ง ขณะนี้ธรรมะปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ผู้เจริญสติปัฏฐานเข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานคือเป็นผู้มีปกติระลึกรู้ลักษณะของปรมัตถธรรมที่กำลังปรากฏ และก็ไม่ใช่เป็นการเลือกเป็นการจดจ้องที่จะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะเหตุว่าถ้าเป็นโดยลักษณะที่ติด ไม่ใช่เป็นลักษณะที่รู้แล้วละ ก็ไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐาน ท่านผู้ฟังท่านนี้นะคะ ท่านกล่าวว่า คำที่ใช้กันอยู่ รู้กันอยู่ในระหว่างศิษย์กับอาจารย์ เช่นเรื่องจิตสั่งเรื่องรูปนั่งเรื่องเข้าออกวิปัสสนา ต่างๆเป็นต้น ท่านคิดว่า ไม่จำเป็นที่ดิฉันจะต้องกล่าวถึงเลยแต่ว่า เท่าที่ได้ทราบ มีท่านผู้ฟัง ที่ไม่ได้รู้ลักษณะปรมัตถธรรม ที่กาย แต่ว่า เข้าใจว่าการรู้กายนั้นคือการรู้ท่าทาง ของรูป ที่ประชุมรวมกันโดยไม่ต้องมีลักษณะหนึ่งลักษณะใดที่เป็นปรมัตถธรรมปรากฏ และท่านผู้นั้น เชื่อว่าท่านเนี่ยได้ประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปของรูปนั่งแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรจะกล่าวอย่างไร ท่านก็ยืนยันว่า ผู้นั้นยังไม่ได้ประจักษ์สภาวะธรรม เหมือนอย่างท่านที่ได้ประจักษ์แล้วว่ารูปนั่งเป็นสภาวะธรรมที่มีจริงและก็เกิดขึ้นและดับไปด้วย เป็นอุทยพยญาณแล้ว เพราะฉะนั้นก็ใคร่ที่จะขอกล่าวถึงเรื่องของสภาวะรูป อีกครั้งหนึ่ง เพื่อท่านผู้ฟังท่านอื่นจะได้พิจารณาด้วยถ้าท่านจะยึดถือว่าท่านได้ประจักษ์สภาวะธรรมของรูปนั่งเกิดขึ้นและดับไป สำหรับรูปปรมัตถธรรม ทั้งหมดมี 28 รูป พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงรูปทั้ง 28 รูปนี้โดยนัยยะต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้ฟังได้พิจารณาเพื่อจะได้น้อมระลึกถึงลักษณะของสภาพธรรมะตรงตามความเป็นจริงไม่คลาดเคลื่อนไม่เข้าใจผิดจึงสามารถที่จะละการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้จริงๆสำหรับรูปปรมัตถธรรม 28 รูป ทรงแสดงว่า เป็นสภาวะรูป 18 รูป เป็นสภาวะรูปคือเป็นรูปที่มีสภาวะลักษณะ จริงๆเป็นสลักษณะรูป เป็นสัมมสนรูปเป็นรูปที่ควรแก่การพิจารณา เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็ควรที่จะได้ทราบว่าสภาวะรูป18รูปนี้คือรูปอะไรบ้าง เวลาที่ท่านคิดว่าท่านประจักษ์สภาวะรูปจะเป็นสภาวะรูปที่ถูกต้องหรือว่าคลาดเคลื่อนไปซะแล้วจากความเป็นจริง สภาวะรูป18รูปนั้น แบ่งเป็นรูปหยาบ12รูป รูปละเอียด6รูป เป็นสิ่งที่ท่านจะตรวจสอบ เพราะเหตุว่าการที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะนั้น ถ้าผิดจากความเป็นจริงท่านยังยึดถือว่าท่านเห็นถูกไม่ได้ สำหรับสภาวะรูปที่เป็นรูปหยาบ12รูป ก็ยังแบ่งเป็นโคจรรูปคือรูปที่เป็นอารมณ์ของตาหูจมูกลิ้นกาย7รูป คือ วัณณะ สิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เป็นของจริง1รูป สัททะคือเสียงซึ่งเป็นของจริงเป็นสภาวะรูปปรากฏทางหู1รูป คันธะคือกลิ่นเป็นของจริงเป็นสภาวะรูปปรากฏทางจมูก1รูป รสะคือรสเป็นสภาวะรูปเป็นของจริงที่ปรากฏทางลิ้น1รูปรวม4รูปแล้วนะคะทางตา1ทางหู1ทางจมูก1ทางลิ้น1สำหรับทางกายได้แก่โผฏฐัพพะ3รูปคือ เย็นร้อน ธาตุไฟ อ่อนแข็ง ธาตุดิน ตึงไหวธาตุลมอีก3รูปรวม7รูปนี้เป็นสภาวะรูปและก็เป็นรูปที่เป็นอารมณ์ของอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าสติของท่านระลึกรู้ลักษณะของสภาวะรูป สีเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ จะเป็นหนทางที่ทำให้ท่าน รู้ชัดในสภาพธรรมะ แล้วก็จะทำให้ไม่ยึดถือสภาพธรรมะนั้นๆว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้เพราะเหตุว่าสภาวะรูป มีลักษณะแต่ละอย่างแต่ละอย่างปรากฏแต่ละทางปรากฏแล้วก็หมดไป เป็นสภาวะรูปหยาบ สภาวะรูปหยาบทั้งหมดมี12รูปแต่ว่าสภาวะรูปที่หยาบ7รูปนี้ปรากฏเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเพราะฉะนั้นที่สติจะรู้ลักษณะของสภาวะรูปก็จะไม่พ้นจากการรู้สภาวะรูปทางตาสภาวะรูปคือเสียงทางหูสภาวะรูปคือกลิ่นทางจมูกสภาวะรูปคือรสทางลิ้นสภาวะรูปคือโผฏฐัพพะที่ปรากฏ ที่กาย ทีละลักษณะแล้วแต่ว่าขณะนั้นอ่อนหรือแข็งปรากฏเย็นหรือร้อนปรากฏตึงหรือไหวปรากฏ สำหรับ สภาวะรูปหยาบอีก5รูปนั้น ก็คือปสาทรูป5ซึ่งได้แก่จักขุปสาทรูป1โสตปสาทรูป1 ฆานะปสาทรูป1ชิวหาปสาทรูป1กายปสาทรูป1นี่เป็นสภาวะรูปหยาบ12รูปซึ่งสภาวะรูปทั้งหมดมี18ที่เหลืออีก6ที่เป็นรูปที่มีสภาวะจริงๆเป็นสภาวะรูปจริงๆอีก6รูปนั้น เป็นสุขุมรูปเป็นรูปละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดเจริญสติปัฏฐานแต่ถ้าท่านไม่ระลึกรู้ลักษณะของรูป ที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเป็นปกติธรรมดาอย่างนี้ท่านจะรู้สภาวะรูปอะไร ท่านจะรู้จักขุปสาทรูปหรือโสตปสาทรูป หรือฆานะปสาทรูปหรือชิวหาปสาทรูปหรือกายปสาทรูป เพราะเหตุว่า12รูปนี้นะคะเป็นรูปหยาบ เวลาที่ท่านเจริญสติสภาพธรรมะที่เป็นสภาวะรูปปรากฏ ที่จะระลึกรู้ถ้าท่านไม่ระลึกรู้รูปเหล่านี้ ท่านก็ไม่สามารถที่จะรู้สภาวะรูปอื่นที่เป็นสุขุมรูปได้ เพราะเหตุว่าเป็นรูปที่ละเอียด สำหรับสภาวะรูปที่เป็นสุขุมรูป6รูป ก็คือ อาโปธาตุ1โอชารูป1ชีวิตตินทริยรูป1หัตถยรูป1อิทธิภาวะรูป1ปุริสภาวะรูป1มหาภูตรูปมี4คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แต่เวลาที่กระทบปรากฏที่กาย จะไม่พ้นไปจากอ่อนแข็งที่เป็นธาตุดิน เย็นร้อนที่เป็นธาตุไฟตึงไหวที่เป็นธาตุลมส่วนลักษณะของอาโปธาตุนั้นไม่ปรากฏทางกาย แต่เป็นสภาวะรูปแต่เป็นสุขุมรูป สุขุมรูปอื่นอีก5รูป ก็คือโอชารูป ได้แก่โอชะในธาตุดินน้ำไฟลมเป็นอีกรูปหนึ่งซึ่งทำให้เกิดรูปได้ ในอาหารทั้งหลายที่กลืนกินเข้าไป จะมีโอชะรวมอยู่ด้วยซึ่งเป็นปัจจัยทำให้รูปอื่นเกิดสืบต่อไปได้เพราะเหตุว่า มีโอชะเป็นปัจจัย สำหรับโอชะที่อยู่ในอาหาร มีท่านผู้เจริญสติปัฏฐานคนใดจะรู้รูปนั้นไหมคะ กำลังลิ้นกระทบรส รสปรากฏ ถ้าสติไม่ระลึกรู้สภาวะรูปคือรส ท่านจะรู้โอชะที่อยู่ใน อาหารนั้นซึ่งเป็นสุขุมรูปที่ไม่สามารถจะรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นหรือกายแต่จะรู้ได้ด้วยใจเพราะเหตุว่าเป็นสภาวะรูป แต่เป็นสุขุมรูป
ขอโทษท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คือผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันในเรื่องรูปนี่คำว่ารูปนี่ก็ละเอียดมากนะครับ ผมอยากจะทราบว่าการที่สัมผัสได้ของธาตุ อาโปธาตุนั้น อาจจะสัมผัสได้ด้วยอย่างไรจึงจะรู้ได้ว่าเป็นรูปน้ำกระทบ หรือว่าอาโปธาตุกระทบ แต่จะเป็นอาโปธาตุมากระทบเราก็ตาม หรือ กายของเราไปกระทบอาโปธาตุก็ตาม ถ้าจะมีวิธีรู้ได้ อาจจะรู้ได้อย่างไรครับ
ความหมายของสภาวะรูปคือรูปที่เป็นสภาวะธรรม มีลักษณะจริงๆของรูปนั้น ส่วนรูปที่เป็นอสภาวะเป็นแต่เพียงวิการะเป็นอาการของรูปที่เป็นสภาวะธรรม ส่วนการที่สภาวะรูปได้จำแนกออกเป็น โอลาริกรูปรูปหยาบก็เพราะเหตุว่าปรากฏ รู้ได้ ส่วนสภาวะรูปที่เป็นรูปละเอียดที่จะรู้ได้ ก็ต้องรู้สภาวะรูปที่เป็นรูปหยาบเสียก่อน เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้และทรงแสดงไว้โดยละเอียด เป็นความจริงทุกประการแล้วแต่ปัญญาความสามารถของผู้ที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะนั้น แต่เวลาที่ท่านจะประจักษ์สภาพธรรมะแต่ละชนิดตามความเป็นจริงไม่ผิดเลยจากที่ได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกแต่ความรู้ของแต่ละบุคคล ก็มีความละเอียดต่างกัน มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ท่านถามว่า อากาศธาตุรู้ได้จริงๆหรือ แต่ว่าเวลาที่ท่านรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ตรงตามพระธรรมวินัยไม่คลาดเคลื่อนไม่มีที่สงสัยเลยแล้วแต่ว่าปัญญาความสามารถที่สะสมมาจะทำให้ท่านประจักษ์สภาพธรรมะที่หยาบหรือที่ละเอียด มากน้อยต่างกัน เวลาที่ลมกระทบปรากฏ รู้สึกว่าเป็นก้อนแท่งทึบเหมือนอย่าง สิ่งที่กำลังปรากฏทางกาย ที่เป็นก้อนแท่งทึบหรือเปล่า เวลาที่ท่านประจักษ์สภาพธรรมะที่เป็นลักษณะของรูป อย่างธาตุลมมีลักษณะตึงหรือไหว ที่จะปรากฏให้เห็นว่าเป็นลักษณะที่ไหวได้ ก็หลายกลาปและก็เป็นลักษณะที่เบาและถ้าปัญญาประจักษ์ในลักษณะที่เป็นธาตุลมจริงๆไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีความยึดถือว่าเป็นตัวตนปัญญาที่รู้ชัด รู้ละเอียดรู้ถึงลักษณะ ของสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนั้นตามความเป็นจริง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะเป็นห่วง เป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังจะทราบก่อนว่าอะไรเป็นสภาวะรูปอะไรไม่ใช่สภาวะรูปเพื่อท่านจะได้เจริญสติปัฏฐานระลึกรู้ลักษณะของสภาวะรูปตามความเป็นจริงไม่ไปหลงยึดถือสิ่งที่ไม่ใช่รูปว่าเป็นรูปแล้วก็ไปเข้าใจว่าได้ประจักษ์ลักษณะความไม่เที่ยงความเกิดขึ้นและดับไปแล้วโดยที่แม้พระธรรมวินัยจะได้ทรงแสดงไว้อย่างละเอียดและสภาพธรรมะก็ปรากฏให้พิสูจน์ สำหรับสภาวะรูปที่เป็นสุขุมรูปมี6รูป คือธาตุน้ำอาโปธาตุหนึ่ง เป็น ทูเรรูปเป็นรูปไกลเป็นอัปปติฆะรูปเป็นรูปที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้ ความจริงธาตุน้ำก็มีอยู่ในกาย ที่ใดมีธาตุดินธาตุไฟธาตุลมก็ต้องมีธาตุน้ำเกาะกลุ่มธาตุ ทั้งสี่นี้ไม่ให้ กระจัดกระจายแยกออกจากกัน ทั้งๆที่อยู่ที่ตัวหรือว่ารวมอยู่ในมหาภูตรูป แต่ทำไมเป็นทูเรรูปทำไมเป็นรูปไกล ที่ว่าเป็นรูปไกลเนี่ยค่ะเพราะไกลหรือยากต่อการที่จะรู้แจ้ง ทั้งๆที่อยู่ที่ตัว แต่ว่าโดยลักษณะของรูปนั้นเป็นสุขุมรูปเป็นรูปละเอียดเป็นทูเรรูป เป็นรูปที่ยากที่จะรู้แจ้งได้เพราะเหตุว่าเป็นอัปปติฆะรูป กระทบตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้ สำหรับโอชารูปเป็นสุขุมรูปหนึ่ง ชีวิตตินเรียรูปเป็นสุขุมรูปหนึ่ง เป็นรูปที่เกิดร่วมกับ รูปที่เกิดเพราะกรรม เป็นสภาพที่ดำรงรักษารูปที่เกิดร่วมกันให้ดำรงอยู่เป็นรูปที่ทรงชีวิตหรือมีชีวิตเป็นลักษณะที่ทำให้ รูปที่เกิดจากกรรมนั้นต่างจากรูปที่เกิดเพราะอุตุหรือเพราะอาหาร สำหรับ สภาวะรูปที่เป็นสุขุมรูป6รูป อาโปธาตุ1โอชารูป1ชีวิตินทริยรูป1หัตถยรูป1อิทธิภาวะรูป1ปุริสภาวะรูป1หัตถยรูปก็เป็นรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ทุกดวงเว้นจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ เวลาเห็นจิตเห็นเกิดที่จักขุปสาทะ เวลาได้ยินจิตได้ยินเกิดที่โสตปสาทะ เวลาที่ได้กลิ่นรู้กลิ่นจิตที่รู้กลิ่นเกิดที่ฆานปสาทะเวลาที่รู้รสจิตที่รู้รสเกิดที่ชิวหาปสาทะเวลาที่รู้เย็นหรือร้อนหรืออ่อนหรือแข็งที่ใด จิตที่รู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งเกิดที่กายปสาทรูปตรงนั้นที่นั่น แต่ว่าจิตอื่นเช่นโลภะมูลจิตความคิดนึกต่างๆเหล่านี้ เกิดที่หทัยรูป เพราะว่าในภูมิที่มีขันธ์ห้าที่นามขันธ์จะเกิดโดยลำพังโดยไม่อาศัยเกิดที่รูปนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ใดซึ่งเป็นที่ที่จิตอื่นเกิดนอกจากทวิปัญจวิญญาณจิต10ดวง ที่นั้นเป็นรูป คือเป็นหทัยรูป สำหรับอิทธิภาวะรูปก็ซึมซาบอยู่ทั่วตัว ปุริสภาวะรูปก็ซึมซาบอยู่ทั่วตัวเป็นสุขุมรูปที่เป็นสภาวะรูป สภาวะรูป18รูป ก็เป็นรูปหยาบโอลาริกรูป12และก็เป็นสุขุมรูป6รูปเท่านั้นไม่มีรูปนั่งเลย ถ้าท่านผู้ใดจะไม่ระลึกรู้สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นสภาวะรูปหยาบที่รู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ท่านอยากจะรู้สุขุมรูปซึ่งเป็นสภาวะรูปท่านจะต้องรู้อาโปธาตุ โอชารูปชีวิตตินทริยรูปหทัยรูปอิทธิภาวะรูปปุริสภาวะรูปเท่านั้นที่เป็นสภาวะรูป พ้นจากนี้แล้ว ท่านจะกล่าวว่าท่านประจักษ์สภาวะคนอื่นกล่าวว่ารูปนั่งไม่ใช่สภาวะรูปเพราะเหตุว่าไม่ได้ประจักษ์ รูปนั่ง ท่านกล่าวได้ยังไงคะในเมื่อบุคคลอื่นในครั้งพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายก็ได้เจริญปัญญารู้รูปทั่วถ้วนทั้งปวงว่ารูปใดเป็นสภาวะรูปรูปใดไม่ใช่สภาวะรูป และท่านเหล่านั้นเจริญปัญญารู้สภาวะรูป และก็พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงว่าสภาวะรูป มีรูปอะไรบ้างและรูปอะไรเป็นอสภาวะรูปเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลอื่นเจริญสติปัญญารู้สภาวะรูปตามความเป็นจริงว่าเป็นสภาวะรูป ท่านยังจะกล่าวว่าคนอื่นไม่รู้สภาวะรูปเพราะเหตุว่าไม่ได้ประจักษ์รูปนั่ง ว่าไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อย่างนั้นถูกหรือผิด และก็สามารถที่จะแยกเพื่อจะละการยึดถือรูปที่ประชุมรวมกันออกเป็นแต่ละลักษณะของรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้ไหม โดยการที่ไม่ระลึกรู้ลักษณะของสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะซึ่งเป็นรูปหยาบ7รูป รูปหยาบมี12ถ้าท่านไม่รู้7รูปนี่ท่านจะรู้รูปหยาบคือจักขุปสาทะโสตปสาทะฆานปสาทะชิวหาปสาทะกายปสาทะ5รูปหรือ เพราะว่าท่านกล่าวกันว่าสติปัญญาน้อยคนสมัยนี้ต้องรู้รูปหยาบ ถ้าต้องรู้รูปหยาบจะพ้นไปจากรูป12รูปนี้ไม่ได้ และก็รูปหยาบที่เป็นโคจระเป็นอารมณ์ก็คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ